ปอท.ทลายแก๊งบังบอยเรสซิ่งบอย รับทำป้ายทะเบียนปลอมขายบนโลกออนไลน์ พลตำรวจตรีอาทิตย์พงศ์ศิวาภัย ผู้บังคับการปอท.พร้อมกำลังเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย ห้า จุดในกรุงเทพและปริมณฑล เพื่อกวาดล้างจับกุมผู้ต้องหาในเครือข่ายบังบอยป้ายทะเบียนปลอม โดยจับกุมนายปรเมศอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ตามหมายจับศาลอาญาลงวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในข้อหาปลอมเอกสารราชการ และจับกุมนายณัฐวัฒน์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ตามหมายจับศาลอาญาลงวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในข้อหาปลอมเอกสารราชการและทุจริต หรือหลอกลวงโดยการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ พร้อมของกลางเป็นแผ่นป้ายทะเบียน สมุดเล่มรถจำนวนหนึ่ง แท่นปั๊มตราขนส่ง ตรายางต่างๆ โดยจับกุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนได้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและนนทบุรี ทั้งนี้พลตำรวจตรีอาทิตย์ผู้บังคับการปอท.กล่าวว่า ก่อนหน้านี้ได้รับแจ้งว่ามีเพจ เฟซบุ๊ก และเว็บไซต์ที่รับทำป้ายทะเบียนทุกประเภท โดยมีนายปรเมศและนายณัฐวัฒน์เป็นผู้ดูแลเว็บไซต์และเพจดังกล่าว ซึ่งเป็นการลักลอบผลิตและจำหน่ายป้ายทะเบียนรถและสมุดคู่มือจดทะเบียนรถผิดกฎหมายผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ จึงจัดกำลังเจ้าหน้าที่สืบสวน จนทราบว่าเป็นเครือข่ายใหญ่ และมียอดเงินหมุนเวียนในบัญชีกว่า ห้า ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีการสั่งซื้อจากกลุ่มลูกค้ามากกว่า ห้าร้อย ครั้ง ในช่วงเวลา ห้า เดือน เจ้าหน้าที่จึงรวบรวมพยานหลักฐานขออำนาจศาลออกหมายค้น ก่อนเข้าจับกุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนได้พร้อมของกลางดังกล่าว เบื้องต้นควบคุมตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป